OpenSea ค่ะ เตรียมรองรับ Binance Chain สาย NFT ค่ะ แน่นอนว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ OpenSea นะคะ NFT Marketplace ชื่อดังที่ให้บริการอยู่บน Ethereum Chain ค่ะ ในที่สุดค่ะก็ถึงเวลาของ Binance Chain แล้วนะคะ โดยทาง OpenSea ค่ะ เขาก็จะมีการเชื่อมต่อกับ Binance Chain เพื่อรองรับ NFT ผ่าน Seaport Protocol ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้เหล่าครีเอเตอร์สามารถเข้าถึงการชำระเงิน ทั้งการซื้อแล้วก็การขายจาก Binance Chain บน OpenSea ได้ง่ายขึ้น และหากเราดูให้ลึกลงไปนะคะ เราจะพบว่า Binance Chain ค่ะ มันมีการเชื่อมต่อกับ DApp เยอะมากเลย เรียกว่าใช้ DApp ไหนก็จะมีการเชื่อมต่อกับ Binance Chain หรือว่า Binance Smart Chain เลยนะคะ แถมค่าธรรมเนียมค่ะ มันก็ยังถูกกว่าอีกด้วย ทั้งในหมวดหมู่ของ DeFi Gaming หรือว่า NFT นะคะ และเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ทาง Binance เองค่ะ ก็ได้ทุ่มเงินกว่า 10 ล้านดอลลาร์ เพื่อ support ให้บล็อกเชนค่ะ มันเติบโตไปข้างหน้า คาดว่าผู้ใช้งานอย่างเราๆ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ให้ใช้กันค่ะ